สรุปไลฟ์ patch Genshin Impact ประจำ patch ห้าจุดหก ถึงเวลากลับไปยัง Mondstadt ที่ดูการกลับไปรอบนี้จะมีปัญหาอีกเช่นเคย ตัวละครใหม่ทั้ง ห้า ดาวและ สี่ ดาว และอีเวนต์ประจำ patch ที่ดูจะชิลๆสบายๆ ซึ่งจะมีอะไรอัปเดตมาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Genshin Impact เติมเกมในเว็บ เมื่อซื้อแพ็กที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น Lucky Coin ซีซั่นสาม เติมเสร็จแจก สาม เด้ง แจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมง เด้งสองเติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งสามสะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย มาเริ่มกันที่ตัวละครใหม่อย่าง Escoffier ขอเรียกว่าน้องเอสละกันนะ ชื่อยาวเกินนะตัวละครหอก ห้า ดาวธาตุน้ำแข็ง ตัว support ที่ช่วยลดต้านทานน้ำและน้ำแข็ง มี skill ในการช่วยทำ damage จากนอกสนาม แถมยัง heal ให้ทั้งทีมได้อีกด้วยพรสวรรค์ของน้องเอสเนี่ย ถ้าหากคุณกด skill หรือว่าท่าไม้ตายโดนใส่มอน น้องจะทำการลดต้านทานธาตุน้ำและน้ำแข็งของมอน ซึ่งยิ่งในทีมเรามีตัวละครธาตุน้ำหรือว่าธาตุน้ำแข็งเยอะเนี่ย การลดต้านทานมันก็จะลดได้เยอะตาม ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องแช่แข็งมอน ขอแค่คุณกด skill หรือว่าท่าไม้ตายโดนมอนเนี่ยเราก็จะสามารถลดต้านทานได้แล้วนั่นก็ทำให้เวลาเอาไปสู้พวกบงพวกบอสเนี่ยก็ใช้งานน้องเอสได้นะ skill กดเพื่อเรียกหม้อข้าวออกมา ตัวหม้อข้าวเนี่ยจะยิง damage น้ำแข็งใส่มอนหนึ่งตัว ซึ่งตัว เอ โอ อี ของกระสุนเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนักอะถ้ามอนอยู่ห่างกันมันก็ไม่โดนได้ มอนจะต้องอยู่ติดกันประมาณนึงเลยนะซึ่ง skill เนี่ยสามารถกดค้างได้ การกดค้างของ skill เนี่ยน้องเอสจะเสกหม้อข้าวแบบพิเศษออกมา ซึ่งหม้อข้าวนี้เนี่ยถ้าหากเราใช้ธาตุตีจนหลอดมันเต็ม เราก็จะสามารถได้รับอาหารมา หนึ่ง จาน ซึ่งในการ craft อาหารแบบนี้เนี่ยตัวอาหารเองก็มีหลายระดับไปตั้งแต่ สาม ดาวไปจนถึง ห้า ดาว ไม่รู้นะว่าจะมีดาวต่ำกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่าในไลฟ์เขาก็โชว์แค่นี้ซึ่งถ้าให้ผมเดานะมันน่าจะสุ่มๆเอาแหละว่าเรา craft แล้วเราจะได้อาหารออกมากี่ดาว เป็นเชฟทำกับข้าวได้ก็สมกับเป็นเชฟดีนะ ถ้าไม้ตายกดแล้วจะทำ damage น้ำแข็งใส่มอน แล้วก็จะทำการ heal ให้กับทั้งทีมของเรา เวลา heal เนี่ยก็จะค่อยๆ heal ให้กับทั้งทีมเราแทนไม่ได้ heal แบบตูมเดียวนะตัวละครอีกตัวหนึ่งที่อัพมาใน patch นี้นั่นก็คือ Ifa ตัวละครสื่อเวทสี่ดาวธาตุลมเป็นตัวละครยืนสนามเอาไว้เล่นกับทีมชาร์จไฟฟ้าเป็นหลักมี heal และท่าไม้ตายที่สามารถรวบได้นิดหน่อย Ifa เป็นคนของเผ่าวงปีกบุปผาซึ่งนั่นทำให้กด skill แล้วสามารถบินได้ ซึ่งตอนบินเนี่ยถ้ามันบินเร็วหรือว่าเรากด sprint เนี่ยตัวนกคาคูคูที่อยู่กับเราด้วยเนี่ยปีกมันจะใหญ่ขึ้นด้วย ซึ่งมันโคตรจะไม่สมส่วนกับตัวมันเลยอ่ะจริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกมันแค่ดูตลกเฉยๆอยากพูดให้ฟังอ่ะการโจมตีปกติเป็นธาตุลมกระจายธาตุได้ก็แหงอยู่แล้วเป็นตัวสื่อเวทนะ skill กดแล้วบินขึ้น แล้วจะเปลี่ยนการโจมตีปกติเป็นแบบพิเศษ ตอนที่ยิงเนี่ยก็ยังทำ damage กระจายเหมือนเดิม แต่หลังจากกด skill ไปแล้วเนี่ยการโจมตีปกติจะมี heal แถมให้ด้วย ซึ่งเราสามารถ heal ได้ให้กับทั้งทีมได้เลยนะถ้าไม้ตายกดแล้วรวบมอนนิดนึงซึ่งถ้ามีธาตุก็กระจายธาตุได้ การรวบมอนเนี่ยมันจะดึงมอนเข้ามาตรงกลาง ซึ่งก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้น จากเท่าที่ดูนะ ตัวพรสวรรค์ของ Ifa ถ้า Ifa อยู่ในโหมดวิญญาณราตรีจะทำการ buff damage กระจายและก็ damage ชาร์จไฟฟ้าให้กับทั้งทีมของเรา ซึ่งยิ่งในทีมเรามีแต้มวิญญาณราตรีเยอะตัวเราเองก็จะ buff ได้เยอะเช่นกัน เอาง่ายๆก็คือถ้าคุณเอาไปเล่นกับคนนัดลานเนี่ยคุณก็จะ buff ได้แรงกว่า และพรสวรรค์ประจำนัดลาน ถ้าคุณอยู่ในเมืองนัดลานเนี่ยเวลาที่คุณเลือดลดต่ำกว่าที่กำหนด ไม่ว่าคุณจะตกจากที่สูงโดนตีหรือโดนอะไรก็ตามแต่ที่คุณเลือดลดเนี่ย Ifa จะใช้โฟจิสตัน heal ให้กับคุณแทน ซึ่งสามารถ heal ได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในร่างคนปกติ หรือแม้จะเป็นร่างซอเรียนก็ตาม ก็เป็นตัวไว้ให้ช่วยสำรวจสบายๆ จะได้กันตายให้คุณได้นะ ตู้กาชา ครึ่งแรกจะเป็น Escoffier มาพร้อมกับนาเวีย rerun ซึ่งตัว Ifa เนี่ยก็อยู่ในตู้นี้ด้วยใครอยากหาตัวละครใหม่เนี่ยก็กดตู้ครึ่งแรกได้เลยนะและตู้ครึ่งหลังก็เป็นการ rerun ของคินิตและไลเดนส่วนตู้สุดท้ายผมเรียกมันว่าตู้ประจำเมือง รอบนี้ก็ถึงตาคนอินาซึมะแล้ว นั่นก็คืออายากะอายาโตะยูเอมิยะชิโอริยาเอะอิโตโฮโคมิคาซึฮะ ใครอยากได้ใครก็เลือกเอาตามสบายตามสะดวกได้เลยนะ ซึ่งก็เหมือนกับตู้ประจำเมืองที่ผ่านๆมานะครับผม ถ้าคุณไม่อยากได้ตัวละครพวกนี้ คุณก็สามารถเลือกกดเป็นตู้อาวุธแทนได้นะ และในส่วนเนื้อเรื่องประจำ patch นี้ เนื้อเรื่องอันแรกเลยก็คือเนื้อเรื่องประจำตัวของน้องเอสแข่งเชฟกระทะเหล็กที่อาจจะลามปามไปยังประวัติเก่าของเรมูเรีย ก็ไม่รู้นะว่ามันไปถึงจุดนั้นได้ไง แต่เราก็ทำได้แค่ล้อเล่นนะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่า ผมอาจจะมโนไปเองก็ได้อะช่างผมเถอะอย่าสนใจผมเลย และเนื้อเรื่องหลักบทสลับฉากฉากที่ สี่ ให้เรากลับไปยัง Mondstadt อีกครั้งหนึ่ง ที่ Mondstadt มีเทศกาล Windblume มีมอนบุกเข้ามาในเมือง พี่โดถูกกล่าวหาว่าฆ่าคน และทำลายศพแบบผิดกฎหมาย ซึ่งจริงๆแล้วก็มีคนที่มีหลักฐานมัดตัวพี่โดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เพื่อความแน่ใจของเราเนี่ยเราก็ไปเช็คที่ห้องทดลองของพี่โดอีกทีหนึ่งเพื่อเราจะได้หลักฐานอะไรอื่นๆเข้ามาประกอบด้วย คนที่อยู่ในห้องพิจารณาคดีเนี่ยก็มีแต่คนวงในของ Mondstadt ไม่ว่าจะเป็นจีน รักษาการหัวหน้ากองอัศวิน หรือจะเป็นคนของกองอัศวินก็ตาม รวมไปถึงตัวละครใหม่ หัวหน้านักบวชของโบสถ์ฟาวเนียสดาเลีย ถึงหน้าตามันจะเหมือนผู้หญิงแต่ใจเย็นๆแล้วฟังผมนะ มันเป็นผู้ชาย ดาเลียเป็นเพื่อนกับเวนติ ซึ่งก็ไม่รู้นะว่าเป็นเพื่อนนี้เนี่ยมันรู้จักกันขนาดไหน จะรู้ถึงขั้นนะว่าเวนติเป็นเทพเลยหรือเปล่า เราก็ไม่อาจทราบได้ เวนติที่เห็นเหตุเยอะแยะใน Mondstadt ณตอนนี้ก็เลยกำลังจะโทรหาอาริสเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่กดเบอร์ไปดันไปหาวาก้าแทน เราอาจจะได้รู้อะไรเกี่ยวกับวาก้าเพิ่มก็ได้ พี่โดตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ อาริสจะช่วยเราเยอะไหม Mondstadt จะเป็นยังไงต่อ และเวนติจะเอาจริงได้หรือยัง ก็ได้แต่รอดูเนื้อเรื่องตอนที่อัปเดต patch มานะ แน่นอนนะครับว่าผมเล่นเหมือนเดิมครับ มาดูกันได้ ในส่วนของกิจกรรมลาขอเรียกมันว่ากิจฟองเตน X นัดลานละกัน เนื้อเรื่องเนี่ยอีเวนต์ถ้าคาดเดาจากไลน์นะ เท่าที่ดูมาเนี่ยน่าจะเอาฮาล้วนๆ ให้เราแบบผ่อนคลายสบายๆเฉยๆ ไม่น่ามีอะไรมาก เพราะว่าไอ้ส่วนที่มันดูจะตึงนะมันอยู่ในเนื้อเรื่องหลักแล้วไง กิจนี้เนี่ยมีการแจกธนูสี่ดาว ภายในอีเวนต์เนี่ยก็จะเป็นมินิเกมคล้ายๆกับกิจค้ายาเอ่อเอ่อปรุงยาของ Mondstadt อะก็เป็นเกมบริหารจัดการร้าน มีมินิเกมแทรกเล็กๆน้อยๆ บินเก็บเหรียญวิ่งผ่านด่าน หรือแม้กระทั่งเรียงเพชร มีตัวละครมาเยี่ยมเยียนบ้างเราเป็นบางครั้ง ให้เราได้พูดคุยแล้วก็ให้เขาช่วยบริหารจัดการร้าน ไม่น่ามีอะไรครับกิจนี้สบายๆ กิจกรรมย่อยๆ กิจแรกจะเป็นกิจวางมอนให้เข้าไปตีเมือง เหมือนกับเกมอะไร คงไม่ต้องบอกแล้วนะมีทั้งให้เราสู้กันเองหรือแม้กระทั่ง co-op แข่งกันตีบ้านใครตีบ้านแตกก่อนคนนั้นก็ชนะไปกิจต่อไปก็ไม่กิจวิ่งเก็บเหรียญทั่วไปครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยคนที่อยู่ที่โหล่จะสามารถขึ้นแท่นตรงกลางคอยยิงคนอื่นเพื่อเอาเหรียญได้รอบนี้ใครอยู่อันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยก็ระวังตัวไว้ด้วยนะโดนที่โหล่มันตีตื้นขึ้นมาได้นะกิจตีมอนที่มีให้เลือกระดับความยากตั้งแต่ง่ายไปจนถึงความชิบหายแต่เราก็ไม่ต้องกลัวมากเพราะว่ารอบนี้เขามีตัวให้เรายืมใช้อยู่นะคุณน่าจะใช้ตัวยืมในการเก็บเพชรให้ครบได้นะ ที ซี จี ที่อัพทุก patch อัพอยู่นั่นแหละกรอบใหม่ตัวละครใหม่ปรับปฏิกิริยาธาตุและกิจกรรมสุดท้ายอย่าง Leyline Overflow ฟาร์มของไว้รอตัวละคร patch ถัดไปซึ่งใน patch นี้เนี่ยก็มีบอสเข้ามาเช่นกันทั้งบอสของอัพตัวละครใหม่ที่เป็นหุ่นมังกรอันเนี้ยนะน่าจะเอาไว้ใช้อัพทั้ง Escoffier แล้วก็ตัว Ifa นะถ้าดูจากในไลฟ์แล้วเนี่ยผมก็ยังเดาไม่ออกเลยว่าหุ่นนี้มันอยู่ตรงไหนน่าจะอยู่ข้างบน map ใหม่ของนัดลาละมั้งมีการเพิ่มบอสรายสัปดาห์เข้ามาใหม่หมากรุกตัว king และ queen ซึ่งจะมีทั้งหมดสอง phase phase แรกเนี่ยจะให้เราสู้กับตัวหมากธรรมดาซึ่งเราจะต้องทำ mechanic เพื่อทำให้บอสล้มเราจะได้ไป phase ที่สองได้ใน phase ที่สองเนี่ยก็จะเป็นการสู้บอสปกตินั่นแหละครับแต่แค่เราสามารถแช่แข็งบอสได้ตอนที่บอสมันยืนชาร์จดาบอยู่ซึ่งถ้าคุณแช่ไม่ทันแล้วก็คุณก็น่าจะโดน
エクスカリバー！
ปรับปรุงคุณภาพชีวิต ปรับให้เราสามารถดู buff ในโรงละครได้ง่ายขึ้น เพิ่มรางวัลใหม่สำหรับโรงละครเวลาที่คุณเก็บดาวครบ สาม ดาว หก ดาว หรือว่า เก้า ดาว บอกเลยว่า เก้า ดาวในของโคตรดี ของ craft artifact เลยนะเว้ย มีการเพิ่มปุ่มรีห้องเวลาที่คุณเก็บดาวห้องสุดท้ายไม่ทันทำให้คุณไม่จำเป็นจะต้องมานั่งรีใหม่หมดทั้งโรงละครน่ะปรับปรุงคำอธิบาย skill แล้วก็กลุ่มดาวตัวละครให้มันสั้นลง แต่ว่าจะเพิ่มการอธิบายพวก buff ต่างๆแทน buff ที่แบบใช้คำพิเศษอะไรอย่างนั้นน่ะซึ่งเขาจะทำการปรับให้กับตัวใหม่ก่อน ตัวเก่าๆเนี่ยเขาน่าจะค่อยๆอัพตามมานะนะ เพราะฉะนั้นก็รอกันหน่อย มีการปรับเข็มทิศ ถ้าคุณสำรวจถึงที่กำหนดแล้วเนี่ย คุณจะสามารถใช้เข็มทิศหาห้องลับประจำเผ่าได้ ไอห้องนี้เนี่ยบางทีก็หายากซะเหลือเกิน บางทีก็อยู่ในหลืบอะไรก็ไม่รู้ patch หน้าเนี่ยถ้าคุณสำรวจมาเยอะแล้ว คุณก็ใช้มันหาห้องนี้ได้ ยังไม่หมดแค่นั้น ถ้าคุณสำรวจตามที่กำหนดแล้ว คุณยังสามารถใช้เข็มทิศในการหากล่องโมราตาม map ได้ เผื่อใครที่แบบว่าติดสำรวจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะได้เต็มร้อยสักที ภายใน map เนี่ยก็มีการปรับเพิ่มเติมอีก ก็คือปรับให้เราสามารถลบหมุดได้ทีละหลายๆอัน ปิดท้ายด้วยการบอกวันอัปเดตเว็บอีเวนต์ในวันที่ สามสิบ เมษายนที่จะถึงนี้อะนะไอเว็บที่มันจะ spoil Nod-Krai นั่นแหละอันนั้นอ่ะใครไม่เคยแวะเข้าไปดูก็แวะเข้าไปดูได้สำหรับสายเนื้อเรื่องเนี่ยน่าจะว้าวกันเลยนะก็หมดแล้วสำหรับสรุป patch ห้าจุดหก บอกเลยนะว่ารอเนื้อเรื่องเป็นอย่างมากครับอยู่ๆพี่ก็ไปโผล่ Mondstadt นั่นไหนจะมีเรื่องของพี่โดที่ดูตึงซะเหลือเกิน ส่วนอย่างอื่นๆเนี่ยก็คล้ายๆเดิมนะครับมีกิจให้เราเล่นนิดนึง มีของแจกนิดหน่อย ปรับคุณภาพชีวิตอีกไม่เยอะมากจากนั้นคลิปนี้ประมาณนี้ คิดเห็นยังไงกับ patch ใหม่ พิมพ์บอกกันได้ ไปแล้วครับบ๊ายบาย กดไลค์กด sub ด้วย